สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้ สีมาอัปเดตทุเรียนให้พี่น้องเบิ่งทุเรียนปลูกได้ ต้นนี้ปลูกได้เดือนหนึ่งครับเดือนเศษๆครับเดือนประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ตัวนี้คลิปนี้ก็ลงให้พี่น้องเบิ่งอยู่ว่า ตอนปลูกใหม่ๆตัดหากตัดหยังนะพี่น้อง นี่มันเริ่มติดแล้วครับพี่น้อง ออกยอดชุดหนึ่งแล้ว ถ้าทุเรียน ติดหรือบ่ติดนี่เบิ่งยอดครับยอดมันสิเดินครับ ยอดออกระบบหากเดินดี ภายในเดือนหนึ่งยอดก็สิเริ่มออกครับเดือนสี่สิบห้ามื้อมันก็สิ ใบก็สิแก่ครับนี่ตอนเอามาปลูกนี่เป็นใบตันครับพี่น้อง ต้นนี่เอามาปลูกเป็นใบตันครับแต่ว่าไก่มุ่งแสลมอยู่ ฝนตก ช่วงนี้ ตกอยู่สองมือครับ ตอนปลูกใหม่นี่ก็บ่ได้ร่องพื้นหยังครับ ใส่ไตโคลมาหดโค่นต้นซื่อๆครับปลูกใหม่ๆแต่ว่าก็ยังเป็นมุ่งแสลมนะพี่น้องมุ่งพางแสง แต่ว่าก็ใส่ใส่ ทางดินนี่ใส่เป็นอินทรีย์ครับ อินทรีย์ชีวภาพ ชีชีวภาพแล้วก็ทางใบกับฉีดกอแก้วครับตัวนี้ นี่เดือนหนึ่งว่าในใส่พวกเคมีเลยครับพี่น้อง ใส่ เป็นอินทรีย์ประมาณสองครั้ง ทางใบนี่ฉีดอาทิตย์ละเทียงเรียกสิบมือครับพี่น้องทางใบครับนี่ครับถ้าทุเรียน ติดหรือบ่ติดเท่าเบื้องยอดครับ สี่สิบห้ามือ เติมแต่ปลูกมากอะยอดก็เดินเลยครับยอดยอดติดแล้วครับ ยอดติดแล้ว ยอดก็เอิ่นมายอดออกเดินยอดเดินยอด นี่ครับใบอ่อนออกมาเพศสลาดออกมานี่ก็คือ มัน ถือว่าระบบหากเดินดี ยอดออก กับภายในเดือนหนึ่งถ้ายอดบ่ออกแสดงว่าระบบหากบ่เดินถ้าระบบหากเดินดี เขาตัดหากมัน หากไม่ออกมาแทนเดินดีทุเรียนสมบูรณ์ ยอดก็สิออกครับ ถ้าทุเรียนยอดบ่ไปบ่มานี่ระบบหากเกี่ยวกับระบบรากครับ ระบบรากบ่เดินครับ นี่อยู่นี่ปลูกว่าทั้งเงาบ่ได้คุ้มหยังเลยครับพี่น้องบ่ได้คุ้มหยังเลย เพราะว่า เขาหดน้ำให้ซุ่มแล้วก็มุ่งแสลมด้วยบ่ต้องไป คุ้มอะไรครับ บ่ต้องคุ้มหยังครับ เพียคุ้มถ้าคุ้มก็คุ้มขอให้ไกลๆโค่นต้นครับ อย่างคุ้มไกลเงาครับอยู่นี่บ่ได้คุ้มหรอกครับ ครับปลูกแล้วก็ ปล่อยโล่งๆเลยแต่ว่าหดน้ำซุ่มๆเพราะว่ามันเป็นดินดินลูกรังนะพี่น้อง ลูกรังหดดินเหนียว หดน้ำซุ่มๆคู่มือ ทั้งเทิงนี่ก็ พรางแสงไว้ครับถึงสี่ฝนตกมาสองสามมือติดต่อกันนี่ครับติดตกอยู่สองมือสองคืนนี่ครับก็ยังไม่ได้เอาแสลมออกเลยครับเพราะว่า ทุเรียนมันกำลังเดือนเศษ เกิด หลังจากฝนตกแล้วมันแดดสินี่ครับใบอ่อนสิ มันถือแดดมันจะอาจจะใหม่ก็ได้ครับนี่ก็พรางแสงไปก่อนครับ ให้มันได้ประมาณ จักสี่หาเดือนก่อนครับยังเสียออก มันก็ขึ้นให้มันบ่ให้มันสงักนะครับการพรางแสงครับ บ่ให้สงักทุเรียนสิบ่สงักคือคือเฮาปลูกและสู่แดดเลยครับนี่ มุ่งไปประมาณฮอดปลายเดือนมิถุนาครับจังเสียออกครับมุ่งไปจังซี่ละครับ การพรางแสงมันซอยได้ครับ ซอยตอนแดดจัดๆครับ เพราะว่าทุเรียนทำมันหน่อยมันอ่อนแอครับ มันอ่อนแอครับพรางแสงได้มันก็สิ อัตราการเจริญเติบโตมันเนี่ยประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับตายกะประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนมากนี่ ปลูกถ้ามุ่งแสลมนี่ร้อยหนึ่งตายบ่เกินสามต้นครับพี่น้องถ้ามุ่งแสลมได้ครับ ถ้าต้นสมกิ่งพันธุ์สมบูรณ์เนี่ย การปลูกกะคือคลิปให้พี่น้องลงนี่ละคลิปตัวนี้ แต่ตัดหาก ตัดหากหากได้คดๆตัดออก การเขาลงปลูกปลูกก็ธรรมดาครับว่าต้องไปฟาสิไปฝังเลือก ฝังธรรมดาครับฝังเครื่องหลุมมาพ่อครับ ครับนี่ตัวนี้เป็นดิน เป็นดินไอ้เขาเอิ้นว่าดินลูกรังปนดินเหนียวครับพี่น้อง มันกับระบบรากเดินดียอดกับสีเดินดีครับ ครับเดี๋ยวสิพาให้ภาพพี่น้องไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งนะพี่น้องปลูกอยู่ข้างบ้านเนี่ยนะครับพี่น้อง ต้นนั้นเป็นดินเหนียวครับดินเหนียว ก้นสาเลยพี่น้องครับ นี่ครับต้นนี้ครับต้นหนึ่งครับ ต้นนี้เป็นเป็นดินเหนียวเลยพี่น้องนี่ดินข้างล่างเป็นดินเหนียวเลยครับนี่ทุเรียนต้นนี้พี่น้องว่าประมาณอายุมันหลายปานใดนี่ครับพี่น้องต้นนี้คือ ลงให้เบิ่งพี่น้องแต่ปีที่แล้วต้นนี้ได้ปีปีกับเดือนหนึ่งเลยพี่น้องนี่ นี่คือดินเหนียวครับ ระบบหากปีแรกมันศีรษะครับระบบหากศีรษะที่สุดคือดินเหนียวครับ นี่เป็นหยังคือจังว่าให้ ระบบหากสาดินเหนียวดินมันแน่นครับ หดน้ำแล้วก็สิดินบ่ซึมเร็วครับก็ต้องจังว่าก็ต้องใส่เป็นอินทรีย์ครับใส่ปุ๋ยเคมีบ่ได้เลยครับถ้าดินเป็นดินเหนียวนี่ครับใส่ทุเรียนหน่อยๆใส่ตายก็หม่องเลยครับ เพราะว่าการระบบหากการซึมสาแห้งครับ มันก็สิขึ้นสากว่าดินทั่วไปครับดิน ดินมันแน่นดินมันบ่โป่งครับดินเหนียวแต่ว่าก็ต้องใส่เวลาฟื้นฟูเอาครับ สาเนี่ยก็สร้างมันครับ เท่ากับ ใส่อินทรีย์ก็ทั้งใบไปก่อนครับทุเรียนสำหรับทุเรียนดินเหนียวครับดินเหนียวก็คือก้นซาเลยนะครับขุดมาแล้วก็มาปลูกนี่พี่น้อง ต้นนี้ครับต้นมะหันจะเป็นดินลูกรังครับ ดินลูกรังปนดินเหนียวครับ ตัวนี้ดินเหนียวล้วนๆเลยครับก้นสาตัวเอามาถมหนานี่เป็นอันนั้นดอกครับดิน ดินเขาเอิ้นดินหินลงหมู่เนี่ยมาห้อยหนาจักหน่อยหนึ่งครับ ข้างล่างนี่ดินเหนียวล้วนๆเลยครับพี่น้องต้นนี้ได้ปีหนึ่งครับ ประมาณสองเดือนนะครับปีสองเดือนครับการสิขึ้นซาเนี่ยแต่ว่าหยอดมันกับ มาปีนี่ครับมันมีเริ่มมีหยอดแล้วครับนี่ นี่หยอดเดิมเขาเอิ้นว่าใส่ประคอ รักษาหยอดให้ได้กระทรวง เพียจักรจันทร์นี่แหละครับทุเรียน มันสิขึ้นซากว่าดินทั่วไปนะครับถ้าเป็นดินทั่วไปนี่ปีสองเดือนนี่มันสิท่วมหัวนะครับ นี่ครับถ้าเป็นดินคือดินแดงดินทรายดินหยังสินะครับมันสิท่วมหัวตัวนี้มันสิซ่าคือดินเหนียว ดินเหนียวดินดานนะพี่น้อง แต่ว่ามันก็สามารถปลูกได้แต่ว่ามันก็สิขึ้นซ่าแน่ใจเย็นๆครับ ช่วงถ้ามีปุ๋ยคอกก็ใส่ปุ๋ยคอกไปซอยมันครับปุ๋ยคอกกับปุ๋ยคอกแห้งๆครับอย่าเอาปุ๋ยเปียก ตัวนี้ก็ใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์อยู่ครับอินทรีย์ชีวภาพ กับทางใบครับบ่ในใส่เคมีนะพี่น้อง ถ้าใครเคมีกับสูตรเสมอครับแต่ว่าผมว่าในใส่ครับ ใส่เป็นอินทรีย์ครับทางใบไปก่อนครับเพราะว่ามันเป็นดินเหนียว ให้มันในจักปีครึ่งกันครับจังสิใส่สูตรเสมอ เพราะว่าระบบหากเขาบ่ทัน เดินเต็มที่นะพี่น้องทุเรียนมันเป็นทุเรียนดินเหนียวมันมันคือทุเรียน ถ้าทุเรียนดินทั่วไปดินโป่งๆดินหินดินหยังกะ หกเดือนเจ็ดเดือนก็เริ่มใส่สูตรเสมออะไรเนี่ยนะพี่น้อง ตัวนี้มันเป็นดินเหนียว การซึมของน้ำการระบบหากของของหากก็สิไปสากว่า กว่าทุกเดือนครับมันดินแน่น ดินมันบ่โป่ง ดินดินมันแกบนะครับพี่น้องดินเหนียวก็สิเคยเห็นอยู่ดอกดินก้นสา ดินก้นสาบัน มามาถมเลยกะ มาถมแล้วก็ปลูกเลยนะพี่น้องบ่ได้บ่ได้ทิมไว้เป็นปีสองปีสามปีนะคือถมปีที่แล้วก็ปลูกเลยครับนี่ ว่าปลูกแล้วมันสิขึ้นบ่กันทดลองเบิ่งครับ ทดลองอยู่นี่สามต้นครับ ก็ขึ้นอยู่แต่ว่ามันสิสากว่าดิน หนาดินเฮานะครับคือทุดินทั่วไปแต่ว่ามันก็ขึ้น ใบมันก็เริ่มออกนะครับพี่น้องยอดมันก็เริ่มเดินละเพราะว่าหากปีนี้มันเริ่มติดได้เลยพี่น้อง ครับ เกษตรทฤษฎีใหม่กะ เอาคลิปเกี่ยวกับปลูกดินลูกรัง กับดินเหนียวไม่พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะบ่ได้พางหาวิสัยดอกครับ ช่วงโควิดครับติดแล้วก็รักษาตัวครับหายเลยล่ะครับพี่น้อง พี่น้องก็สงสัยว่าเอามาได้ใส่มาแต่ติด แฟนไปตลาดครับไปติดอยู่ตลาดแล้วก็มาติดแล้วก็กักตัวรักษาตัวครับ ให้กินยาอยู่บ้านครับพี่น้องกินยาอยู่บ้าน หมอก็จัดยามาส่งก็ถือว่าไข้แล้วครับเศร้าละ ครับ กะบ่ได้ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปถ่ายทำสวนไกลๆแล้วพี่น้อง ขอฝากขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจครับโควิด ทุกคนกะป้องกันนะครับระวังทุกคนนะครับแต่ว่าถ้าติดมาครับก็รักษากักตัวครับ ถ้าบ่ไปใส่เราก็ รักษา สังคมเรา กะแนะนำให้พี่น้องไปฉีดผู้ใดว่าได้ฉีดวัคซีนนะพี่น้องถือว่าฉีดวัคซีนนี่ซอยหลายๆครับ ถึงสิติดโควิดกะ มันก็บ่ลงปอดลงหยังนะพี่น้องก็ถือว่า รักษาเศร้าไว้นะพี่น้องก็ ถ้าแบบนึงก็ว่าคือเฮาปวดหัวไข้หวัดนี่นะพี่น้องผมเป็นนี่เป็นไข้อยู่มือนึงครับ เป็นไข้อยู่มือนึงครับก็กินยาเพิ่นยาเพิ่นจัดมาให้มี วิตามินหมอกวิตามินซีอีหยังแหน่ยาพวก ฝ้า กระไส้ขาวนะครับมาให้กินครับก็ถือว่า เศร้าไว้นะพี่น้องอืม เพราะว่าเฮาเฮาฉีดวัคซีนมาสองเข็มแล้ว โอกาสลงปอดก็ หน่อยนะพี่น้อง การรักษาถือว่าเศร้าไว้อยู่ครับ อาการนี่แทบสิคือเฮาไข้ทั่วไปเลยครับติดโควิด บ่รุนแรงอย่างที่คิดที่สำหรับที่พี่น้องเฮาที่เคยฉีดวัคซีนมานะพี่น้องก็ หายแล้วขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับเป็นกำลังใจให้ครับ หายแล้วครับ กักตัวให้มันครบมือซื่อๆครับ อีก สองสาม มือก็ครบแล้วครับพี่น้องครับ เพราะว่า รักษาอยู่กับประมาณ กินยากับสี่หามือกับไข้ครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องสำหรับผู้ว่าในไปฉีด ไปฉีดเลยครับพี่น้องป้องกันได้หลายครับป้องกันกันลงปอดลงหยังครับเป็นเป็นมาแล้วเขารักษาอยู่บ้านกะ ถือว่าเศร้าไว้อยู่ครับพี่น้องครับเกษตรทฤษฎีใหม่กะมาอัปเดตทุเรียน ให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะว่าทุเรียน ดินเหนียว มันขึ้นซาในกระสร้างมันพี่น้องใจเย็นๆครับ สำหรับทุเรียนดินทั่วไปมันก็สิขึ้นเร็วกว่าอยู่ตัวนี้ก็ได้ปีกว่าก็ถือว่า ต่อไปมันก็สิขึ้นเร็วกว่านี้ครับปีแรกมันอาจสิช้าเนี่ยครับปีที่สองนี่เริ่มนะครับ มันอาจสิช้ากว่าดินทั่วไปนะครับดินเหนียวครับเกษตรทฤษฎีใหม่กะสิขอจบซ้ำนี่นะครับสวัสดีครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ครับเกษตรทฤษฎีใหม่มีหยังกะสิ ดีๆกะสิเอามาลงพี่น้องเบิ่ง สำหรับทุเรียนมือใหม่ครับปลูกเลยครับพี่น้องครับ ปลูกบ่ยากอย่างที่คิดดอกพี่น้อง เป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ